วันนี้ว่าจะมาดูเพศน้องชัดๆอีกทีนะครับ จำไม่ได้เลย นี่คนนี้ นะรูปหล่อคนนี้นะครับ เพศอะไรขอดูหน่อย รูปหล่อคนนี้
มีแต่เรื่องราวของความในใจ เธอคงไม่รู้เพราะไกลเกินไปบอกหน่อยได้ไหม
นี่นี่ รูปหล่อคนนี้เพศอะไรครับ
ฉันและเธอตลอดไป
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อยู่ในหัวใจเรา
ขอดูตูดหน่อยด้วย
จะนานแค่ไหนไม่เคยเจอวัน มีแต่
ขอดูตูดหน่อยดูตูดหน่อยแล้ว
สองคน
นี่ จิมิ เป็นสาวสวยนะครับเนี่ย ไม่ใช่รูปหล่อนะคนนี้ ไหนดูหางหน่อย
มองไปบนฟ้า มองไปเมื่อไร
โอ้
ใจก็หวั่นไหวเพราะ
คนนี้เป็นสาวนะคะ
มองไปทางไหน
หนูเป็นสาวนะคะคนนี้
อยากจะพบ
โอ้เป็นสาวเนี่ยคนนี้เป็นสาว สาวสวยนะนะนะ มาตามต่อด้วย หน้ามน โอ้โห
ดูไปหมดแล้ว
โอ้โหเห็นแวบๆ
มีแต่เรื่องราวของความในใจ เธอคงไม่รู้เพราะไกลเกินไป
เห็นแวบๆหน้ามนคนนี้นี่ไงเต่งเลย
เธอตลอดไป
อืม
ไม่ว่าอยู่ในหัวใจ
หน้าโอ้โหนี่ไงโชว์สุดๆเลย
ไม่เคยเจอ
หน้ามนคนนี้ ผู้ชายฮาฟ
สองคน
ตัวเทาๆอ่อนๆ คนนี้ล่ะครับ ไหนโอ้หน้าเบ้วเลย ตาเบ้วเชียว โชว์หน่อยลูก โชว์ขาหน่อยลูกโอ้โอ้ นี่ไงนี่ไง โชว์แล้วเป็นสาวนะเนี่ยคนนี้ นี่ไง เออ หนูเป็นสาวเนี่ยคนสวยเนี่ยอ๋ออ๋อหนูคนสวยสีเทานะ เทานี่คนสวยอ่าต่อไปคนเข้มเข้ม คนเข้มเข้มง่วงตลอดเวลา ง่วงตลอดเวลาคนนี้ ฮะ คนนี้ชอบหุบ โอ้เห็นมาแล้วนี่เลย นี่เลย คนนี้เอง อ๋อ ดูไม่ออก ไม่ถนัดเลยถือมือเดียว <laughs> แต่เหมือนว่า จะเป็นสาว มีหนุ่มน้อยคนเดียว น้อยตัวขนอ่อนๆไหนขอดูหนุ่มน้อยอีกที นี่คนนี้นี่ นี่ แหมกล้องมันก็ไม่โฟกัสเลยนะ